นี่ก็ตัวนี้มันมีกระบะนะเราก็จะปิดกระบะบัง ให้พี่เขาช่วยดึงมานะครับตอนนี้เหลือเราจะต้องทำเองแล้ว ให้เขาคนเดียวเองไหมอ่ะ สองคนพอดี ตรงไหนก็ไม่รู้ว่า อะไรเบิกแล้ว อ่ะแม่เอาลงแล้วใช่ไหมนี่คือมันมีเหตุผลอ่ะทีนี้ทำงานได้กี่ยกได้อันนี้ถ้าอย่างนี้ก็สอง คราวนี้แล้วลง เพราะเวลาจอดที่ข้างทางไม่ต้องรื้อทำแบบนี้ มันจะได้ ครับมันเป็นไปได้ยากมันก็ต้องแตะกดแตะไปเลยบางทีอ่ะเอาง่ายๆว่าคำว่ารถบรรทุกอะเนาะ จะทำแบบนั้นมันจะยากไง มันก็เลยต้องยอมให้มันพูดว่า เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ บางทีขึ้นเนินขึ้นมอจะไม่ไหวแล้วเหยียบคันเร่งมากไปนะมันเป็นกลไกของ AI ระบบของเขาอะเนาะ GPS